ผู้ว่าการรถไฟนะครับ ได้ทำพิธีบังสุกุล มีการเผากระดาษ แล้วก็เขียนชื่อถวายสังฆทานพระไตร ถวายพระไตรเนี่ย มันก็หมายความว่าท่านผู้ว่าการรถไฟเนี่ยต้องการให้วิญญาณเหล่านั้นได้รับบุญรับกุศลจากที่ท่านผู้การเนี่ยได้อุทิศไปให้นะ มันคือความหมายมันก็มีแค่ตรงนี้แหละ ก็หมายความว่าพวกผู้ตายทั้งหลายเนี่ย คนที่ตายเนี่ย เจตนาของเขาเนี่ยอยากจะไปทำบุญกฐินที่วัดนั้น ก็ในความหมายของท่าน การให้วิญญาณเหล่านั้นได้รับบุญรับกุศล ผู้ว่าการรถไฟนะครับ ได้ทำพิธีบังสุกุล มีการเผากระดาษ แล้วก็เขียนชื่อถวายสังฆทานพระไตร ถวายพระไตรเนี่ย มันก็หมายความว่าท่านผู้ว่าการรถไฟเนี่ยต้องการให้วิญญาณเหล่านั้นได้รับบุญรับกุศลจากที่ท่านผู้การเนี่ยได้อุทิศไปให้นะ มันคือความหมายมันก็มีแค่ตรงนี้แหละ ก็หมายความว่าพวกผู้ตายทั้งหลายเนี่ย คนที่ตายเนี่ย เจตนาของเขาเนี่ยอยากจะไปทำบุญกฐินที่วัดนั้น ก็ในความหมายของท่านก็คงจะอยากการให้วิญญาณเหล่านั้นได้รับบุญรับกุศล